Check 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 1 2 Yo. ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมจะตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามพูดรักใช่ไหม แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมจะตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามพูดรักใช่ไหม แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม ฝากความคิดถึงไปในบทเพลงนี้เพื่อเธอได้ยินเพลงนี้ รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้ง แต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดทรงผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก feat รู้ดีเลยว่าเธออยากทิ้ง แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออก ผมเริ่มจะเมินแล้วก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆใจเธอสักนิดยังไม่ให้พูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้ มันยังไม่ใกล้ แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับ beat ความผิดหวังของเรามันเป็นเรื่องปกติ คิดถึงเธอโดยไม่ต้องจะจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มและเป็นตาสละอิเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชก กลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบ บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมจะตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมจะตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามพูดรักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจากเลิกคุยก็ยังมีสอง story ยังเห็นเธอเศร้าของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่ตอนที่ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นๆทั้งหมดที่พูดมันอาจแค่เพลงดังนั้นเธออย่าไป worry ผมรอนี่แต่ว่าตอนที่ทุ่มเทไปทุกอย่างแม่งก็นัวไปหมดรวมจนทุกอย่างแม่งรวนในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่าและวิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจเหมือนที่มูลบอกมีพบมันก็ต้องมีจากแอบเสียดายว่าที่เล็งมาตั้ง2 ปีกว่าแค่ทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษทีเรื่องความรักนี่ผมโง่จริงหลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีแม้ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดีเพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอเพลงนี้นะผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย